ทำเอาแฟนละครวีนกันมากมายเลยนะครับ เพราะว่ามีคนไปตั้งกระทู้ในพันทิปว่าพรหมลิขิตทางช่องสามโฆษณาเยอะมาก แถมมาบ่อยจนแฟนละครต้องออกมาวีนเลยนะครับว่าโฆษณามันเยอะไปไหม ซึ่งชื่อหรือ title ของกระทู้พันทิปนะครับเขาตั้งไว้ว่าตอนนี้คนด่ากันฉ่ำทวิตเลยแม่ โฆษณาพรหมลิขิตเยอะเกิน ซึ่งเราเนี่ยได้เข้าไปอ่านความคิดเห็นของคนที่เขามาแสดงความคิดเห็นนะครับเขาบอกว่าเยอะเกินไปมาก ตอนละครเหลือนิดเดียวเนื้อเรื่องเลยวนไปวนมาไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ โฆษณานานเกินจริงๆ แล้วก็ล้วนเป็นโฆษณาของเบลล่าด้วย คือดูกันฉ่ำมากๆ กลัวคนเบื่อโฆษณาที่เยอะเนี่ยแหละ แล้วหันไปดูย้อนหลังกัน โฆษณาเยอะแต่รายได้เข้าช่องนะ อันนี้เราเข้าใจ แต่บางทีเรารู้สึกว่าโฆษณาบ่อย แถมนาทีต่อเบรกคือดูแล้วไม่เต็มอิ่มเลยครับ แป๊บๆก็ตัดเข้าโฆษณาแล้ว คือจากที่เราไปอ่านมานะครับ แฟนละครเขาเข้าใจนะครับว่าละครดังอะโฆษณามันอยากเข้าเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แต่หลายคนเนี่ยอยากให้จัดการเวลาโฆษณาให้ดีสักหน่อย เพราะว่าแฟนละครเนี่ยเขาอยากรับชมความสนุกจากละครแบบจุใจ เอาเป็นว่าช่องจะเก็บ feedback ตรงนี้ไปปรับปรุงไหมก็ต้องรอติดตามกันครับ